โอเคครับเราก็มาพบกัน สำหรับเลขล่างต่อไปนะครับ พี่แอ๊ดคารามาย กำลัง อัดดีโอครับ เนี่ยมองเห็นไหมครับ กล้องเอียงหน่อยกำลัง ทำกล้องใหม่นะครับ เนาะ ตอนนี้มองหน้ากล้องเลยนะครับเพราะว่า หันถ่ายจากกล้องหน้าแล้วก็ ตรงนู้นก็เป็นกระจก เดาๆนะครับ ต่อไปเป็นเลขล่างนะครับในตัวนี้ไม่อยู่ตรงนี้ เลขล่างนี่ทั้งหมดมี16ชุดครับ เดี๋ยวให้ท่านหาเลขเด่น มาดึงเอาเอง ส่วนเลขบนเมื่อกี้พูดไปแล้วครับ ทำไมถึงได้ทำ2ต่อ เพราะเดี๋ยวจะอัพขึ้นไปดูก่อนถ้าบน ชัดเจนมองเห็นชัด ก็ ทำล่างต่อครับแต่ถ้ามองไม่เห็นก็ ไม่ทำคืนนี้ครับ เสียงฟ้าคะนองเห็นไหมครับข้างบนเอ้ย <laughs> ข้างนอก ฝนกำลังจะตก คืนนี้ต้องฝ่าสายฝนไปแล้วครับ เดี๋ยวเลขจะมีหลักสิบบน4ตัวหลักหน่วยล่าง4ตัวเอ้ย หลักสิบล่าง4ตัวหลักหน่วยล่าง4ตัวบนเสร็จไปแล้วครับ เบลอวันนี้เบลอเพราะว่างานเยอะแล้วก็ กระชั้นชิดมากคิดว่า พรุ่งนี้มีอะไรอีกวันคิดว่าหวยจะออกมะรืนนู่นครับ อังคาร พี่แอดจำผิด คิดว่าเดือนนี้มี31วันครับ คิดว่าเดือนนี้เป็นกันยาคมฮ่าฮ่าไม่ใช่ครับเป็นกันยายน มีแค่30วัน พรุ่งนี้ออกครับโอเคเดี๋ยวมีพวกบนอีก ไปพบกันเลยครับเลขเด่นล่างฮ่าฮ่า โอเคครับพี่น้อง หมุน แล้วก็ ลากลงมาครับ นี่ ทำกันแบบ นี่ครับ ถ่ายให้เห็นหน้าจะได้ขลังครับ เวลาหวยออกก็จะได้กึดถึงคนให้ อะไรประมาณนี้เปล่า โอเคครับเอ๊ะตอนนี้จอมันเนี่ย เดี๋ยวไปดูเลขล่างกันต่อครับโอเคครับ จอแขวนครับจอแขวนเหมือนสะพานแขวน แต่ตอนนี้มันตรงแตงตรงเตงเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เลื่อนมาเลื่อนมาครับเมื่อกี้หลักสิบบนแล้ว หลักหน่วยบนตอนนี้มาถึงคิวเลขล่างครับชิวชิวชิว เด่นหลักสิบล่างครับอย่างงวดที่ เลื่อนมานะครับ มันเอียง กระเทเล่ โอเคครับ เนี่ยมันมืดมืด ถ่ายหน้าจอนี่โอเคน่าจะดีนะ คงจะมองเห็นตัวเลข7803ครับเด่นหลัก10ล่างออก31ถูกต้องนะครับ งวดที่3ครับ6792เด่นหลัก10ล่างออก29ถูกต้องข้ามไปด้วยครับงวดที่4 10ล่าง2358ออก82ถูก8 10ล่างนะครับงวดที่5เด่น7803ออก85ถูกนะครับ งวดที่6 6792ออก60ครับถูกต้อง งวดที่7ครับ8914 10ล่างออก85 85นี่ตัวหน้าเนี่ย ตึ๊บ งวดที่8ครับออก9025ออก20หลัก10ล่างก็ถูก2ครับงวดที่9 6792ออก95ถูกต้องครับนี่เป็นสูตรใหม่นะครับทดลองใช้งวดแรกงวดที่แล้วพลาด วันนี้ขอให้ถูกนะครับ ถ้าถูกใจก็พร้อมจะเสี่ยงโชคก็เชิญครับถ้าไม่ถูกใจก็ให้ผ่านไปนะครับโยนทิ้งข้างทางไปเลย ไม่ต้องนำไปใช้ครับเผื่อมันไม่ถูกแต่ถ้าถูกก็เสียใจด้วยแต่ถ้าใครเล่นถูกก็ยินดีด้วยนะครับ งวดที่10ครับ4570หลัก10ล่างออก46งวดที่11ครับ2358 10ล่างออก83ถูกต้องครับงวดที่2 9025ออก27ถูก2หลัก10ล่างครับงวดที่13 7803ออก78ถูก7หลัก10ล่างเห็นไหมครับงวดที่14ครับ1247หลัก10ล่างออก10โอ้โห งวดที่15ครับ2358ออก26ถูกต้องครับงวดที่16 1247ออก79ถูก7นะหลัก10ล่างถูก7งวดที่17ครับ6792ครับหลัก10ล่างจะมาหรือไม่ พี่แอดไม่รู้ครับแต่ว่าเอาสูตรมาแบ่งปัน กันนะครับ เผื่อได้ถูกหวยกันครับเอาละแล้วก็มาดูเลข หน่วยล่างครับหน่วยล่างต่อไปเลย หน่วยล่าง หน่วยล่างงวดที่1ครับนี่คืองวด สูตรใหม่ครับงวดทดลอง ครั้งแรกครับงวด ที่1ครับเด่น6712ออก31ถูกหลักหน่วยล่าง ตัวนี้ถูกครับ งวดที่2ครับ4590ออก39ถูก9หลักหน่วยล่างครับงวดที่3 8934ออก29ถูก9หลักหน่วยล่าง นี่ครับ งวดที่5งวดที่4ครับ2 3 7 8ออก8 2ถูก2หน่วยล่างงวดที่5 9 0 4 5นะครับออก8 5ถูก5หลักหน่วยล่างงวดที่6 0 1 5 6นะครับออก60ถูกหลักหน่วยบนหน่วยล่าง0ออก60ถูกต้องครับงวดที่7ครับ4 5 9 0ออก8 5ล่างครับออก หน่วยล่าง5งวดที่8ครับ5 6 0 1ออก20ถูกหน่วยล่าง0งวดที่9ครับ0156ออก95ถูก5หลักหน่วย งวดที่10ครับ1267ออก46ถูก6หลักหน่วยงวดที่11ครับ3489ออก83งวดที่12 7823ออก27งวดที่13 2378ออก78งวดที่14 0156ออก10 0หลักหน่วยถูกต้องครับ งวดที่15ครับ6712ออก26ถูก6งวดที่16 9045ถูกหลักหน่วยล่าง9ออก79นะครับ งวดที่17ครับ1267หลักหน่วยล่างจะมาต่อหรือไม่นะครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ หันจับกู้ล่างครับวัดดวงเสี่ยงดวงถ้าถูกใจเอาไปเล่นครับถ้าไม่ถูกใจก็อย่าเล่นครับ ไม่รู้จะถูกหรือผิดพี่แอดไม่สามารถรู้ได้ครับแต่เป็นสูตรคำนวณ จับคู่ล่างงวดที่1ครับ6 1 6 2 6 6 6 7 7 1 7 2 7 6 7 7 9 1 9 2 9 6 9 7 2 1 2 2 2 6 2 7นะครับชอบตัวไหนคู่ไหน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะครับกลัวเสียตังค์ครับเป็นห่วงเสมอทุกท่านมอบให้แก่สมาชิก VIP ของพี่แอดนะครับทั้งหวย ในเว็บไซต์ก็ใน VIP ของ Line นะครับ VIP กลุ่ม Line ที่ออกไปแล้วแล้วก็ ท่านที่ยังอยู่นะครับท่านที่ออกไปแล้ว ส่วนที่ท่านที่ยังอยู่ก็สรุปไปแล้วชุดเด่นชุดเดียวครับ เด่นชุดเดียวจะออกเลขอะไรครับอันนี้เป็นเลขล่างครับ เนี่ยดูทางนี้นะครับ ตั้งกล้องให้ดูกัน ดูกันให้ชัดๆครับงวดที่1จับคู่ล่างนะครับ1 ตุลา 2018เนี่ยครับ6 1 6 2 6 6 7 7 1 7 2 7 6 7 7 9 1 9 2 9 6 9 7 2 1 2 2 2 6 2 7นะครับ ต่อไปนี้แล้วก็ไปดูไอการเป็นสมาชิกของ PS นะครับ นี่คือเลขบนครับเมื่อกี้ที่โพสต์ไปแล้วครั้งแรก ไปดูตรงนู้นก็ได้ครับ ดูเลขปักหลักครับ เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ สมัคร ID Line ของ PS ก็คือ SETTEEPUNLAAN111 นะครับ งวดละ300 บาทนะครับปรับราคามา2งวดแล้วครับ ต่องวดนะครับต่อ1งวดถ้ารายปีก็ 4,000 บาทครับรายปี ก็24 งวดนะครับ ดูกันเอาความรวยมาแจกมานะครับ สำหรับ VIP ที่หลุดออกมาแล้วก็ดูของฟรีได้ครับเนี่ยพี่แอดก็เป็นห่วงอยู่เสมอ เป็นห่วงทุกๆท่านสูตรหวยก็แจกฟรีนะครับให้ไปเก็บไว้ใช้ช่วยตัวเองครับการช่วยตัวเองเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดนะครับท่านที่ยังไม่มีสามียังไม่มีภรรเมียก็การช่วยตัวเองทำให้ ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ช่วยตัวเองไงครับช่วยตัวเองก็คือการทำงานเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ เวลามีครอบครัวเราก็จะได้ ช่วยเหลือครอบครัวช่วยลูกช่วยเมียเรานะครับ การที่เป็นโสดก็ช่วยตัวเอง ดูตามนี้นะครับมาดู ถ้างั้นเราก็ bye bye กันนะครับคืนนี้พรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับถูกผิดอย่าว่ากันนะครับพี่แอดให้ ด้วยใจครับไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรถ้ารู้จริงๆก็ แทงรวยไปบินเที่ยวรอบโลกแล้วใช่ไหมครับทุกท่าน กดแชร์กด ไลค์ให้ด้วยก็ได้นะครับถ้าไม่หนักหนาแต่ที่สำคัญคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์ อยากได้อะไรคอมเมนต์มานะครับแล้วก็แชร์ไปด้วยแชร์ไปเลยครับ บอกต่อๆกันไปนะครับโอเคนะครับวันนี้สวัสดีครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกๆท่านสวัสดีสวีดัสนะครับสวีดัสสวีดัส Good night see you again next time okay.